เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ROX นะครับก็ตามที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันแล้วตัวเกมอัปเดต patch สัตว์เลี้ยงเข้ามาเมื่อวานนะครับก็เดี๋ยววันนี้เจจะมาลองจับสัตว์เลี้ยงดูครับเอาเป็น 5,000 บาทพอนะถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าตัวที่เจจะมาจับจะเป็นเจ้า Giearth ครับก็ถ้าว่าตามตรง stat มันเนี่ยเจไม่ได้ใช้งานเลยครับเพราะว่าเป็นของสายเวทด้วยแต่ว่าก็เหมือนเอามาสนอง need ตัวเองครับเพราะว่าตัว skill พรสวรรค์ของมันเนี่ยก็ช่วยเราขุดแร่ได้ไวขึ้นนะครับและอย่างของเจตอนนี้ที่เล่นวาคิลี่เนี่ยก็คือเน้นขุดแร่เป็นหลักเลยครับจะเลเวล8แล้วคือปกติเจชอบเคลียร์พวกนู่นนั่นนี่พวกประจำวันให้เสร็จก่อนเที่ยงครับเสร็จแล้วตอนกินข้าวเที่ยงเนี่ยก็คือเปิดขุดแร่ไว้แต่ทีนี้คือมันขุดอย่างนานเลยครับกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยกลับมายังขุดไม่เสร็จเลยถ้าเกิดได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยก็น่าจะพอช่วยได้ครับแต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นของฟุ่มเฟือยนะครับก็คือเอาแค่ 5,000 บาทพอละถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่เอาแล้วโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นเจ้า Giearth ตัวนี้นะครับแล้วมันดันทะลึ่งเป็นกรอบสีฟ้าด้วยนะก็คือกรอบสีฟ้าเนี่ยก็คือจับยากขึ้นครับแล้วก็ที่จับเนี่ยแพงขึ้นแต่ว่าก็นี่นะครับได้เพิ่มความเร็วในการขุดแร่ของเจ้าของคือจริงๆแค่พรสวรรค์แค่นี้จริงๆเจว่ามันน่าจะเป็นแบบระดับสีเทาไหมแต่ว่าก็โผล่มาเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ใช้ที่จับตรงนี้นะที่จับก็จะเป็นไอ้รูปอันนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับกำไลสีดำแล้วก็เกมนี้เนี่ยจับสัตว์เลี้ยงคือเจงงมากเลยในการจับแต่ละครั้งนะครับใช้เทม6ชิ้นนะคือไม่เข้าใจว่าจะให้เป็นแบบซอยเป็นราคาถูกลงมาแล้วเป็น6ชิ้นทำไมก็คือเป็นชิ้นเดียวไปเลยแล้วก็เพิ่มราคาก็ได้มันจะได้แบบไม่งงไงอันนี้คือต้องไปซื้อแบบว่าหาร6ลงตัวด้วยนะครับแล้วก็กดเลยมาซื้อที่ร้านนี้นะครับจัดไปก็ 5,000 บาทมันจะได้ประมาณล้านเพชรปีกใช่ไหมก็คือไปลองดีมาแล้วครับก็คือซื้อได้แค่เนี่ยแหละครับ30หมดละเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราซื้อมากกว่านี้ใช่ไหม36มันก็เกินไปแล้วเนาะก็คือได้แค่30เนี่ยแหละครับตกประมาณเกือบๆจะ 5,000 บาทละจัดไปถูกนะ Armlet of Obsidian มีแล้ว0อันจับ30อัน คลิกละ 1,000 บาทนะจัดไป ปึ๊บโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จับเลยครับ โอเคก็มาถึงแล้วนะครับฝูง Giearth นะไม่มีคนเวลพอดีใช่ไหมทางสะดวกจัดไปครับเดี๋ยวเจใส่พวกอุปกรณ์สวมใส่ก่อนก็ขอให้ติดนะคือจริงๆมันจะมีแบบว่าติดแบบเป็นตัวที่แบบว่าตอนที่มันสุ่มสล็อตแล้วขึ้นแค่อันเดียวกับขึ้นหลายๆอันด้วยนะขึ้นหลายๆอันนี้ก็คือเกรดดีกว่าแต่ว่าขอให้ของเจขอแค่ติดก็พอละไม่ต้องเอาเกรดสูงก็ได้ จัดไปครับ คือมันจะติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเห็นบางคนบอกว่าหมุนเป็น10ทียังไม่ได้เลยใช่ปะ10ทีไม่ได้นี่ก็คือ10,000 บาทแล้วนะครับเอาเรื่องจัดๆมาโอเค ก็เดี๋ยวนะ อ้าวนี่ไง skill สัตว์เลี้ยงเอาตัวไหนดีอะ หาก่อน มีตัวไหนที่แบบมันดูหลงฝูงไหมดูท่าทางมันไม่อยากอยู่กับเพื่อนเนี่ยมันจะมาอยู่กับเรานี่เลยแล้วกัน อยู่คนเดียว ขอตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาหน่อย Giearth ฉันเลือกนาย โอเคหยุดแล้วก็จับโปเกบอลเอ้า stamina ไม่เพียงพอใช่มันต้องใช้ stamina ในการจับด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเจมีขวด stamina อยู่ ขวดเดียวพอเลย60 stamina ไปฮึบ จับโพ ได้ทีได้โปรดได้ที ได้ที <laughs> ต้องเป็นรูปไอตัวที่จับมันเอ้ยตะกี้มันเลื่อนไปแล้ว ได้โอ้โหเรียบร้อยเนี่ย1,000 บาทหายไปง่ายๆแบบนี้จบละ ย้ายแนวครับ เอาเลขอะไรดีอะเลข7แล้วกันอะ เดี๋ยวหาตัวหลงฝูงก่อน เฮ้ยนี่ไงตัวนั้นอยู่ไกลกว่าเพื่อนเลย ได้ทีนะไอ้นี่1,000 บาทแล้วนะที่หายไปตะกี้ใช่ไหมโพละพัน เกมนี้แบบเวลาจะทำอะไรนี่ต้องอย่าคิดเป็นเงินบาทอย่าคิดเป็นเงินบาทแล้วแบบน้ำตาจะร่วง โอเคได้แล้ว เฮ้ยตะกี้มันเลยที่สีดำไปอีกแล้วอะ ได้เถอะ ได้เถอะอันสุดท้ายได้เถอะ เฮ้ยสีดำโอ้ไม่ใช่คนละดำกันเรียบร้อย 2,000 บาท ไป เดี๋ยวว่าต้องเอาตัวที่มันอยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้างละตัวหลงฝูงนี่ไม่ได้แล้วเอาเนี่ยแหละกลางวงเลย ปึ๊บ1 2 3 4เอาหน่อย Master Ball ไปโยนทีติด ปึ๊บโพ ฟับ ติดทีได้โปรด สีดำ สีดำ โอ้เรียบร้อย นี่กี่ทีแล้วนะ3 ทีแล้วป่ะเรียบร้อยตังค์จะหายไป 3,000 บาทละเหลืออีก2 ครั้งถ้าไม่ได้ก็เจอกันสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับ คือเดี๋ยวคงไปจับโยโย่อะโยโย่นี่คือแบบอาจจะต้องตั้งใจจับหน่อยเพราะว่าใช้งานจริงไงแต่ Giearth นี่คือถ้าเกิดได้ก็ใช้ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกัน คือถ้าเกิดจะเอาให้ได้นี่เจว่าปาดเหงื่อแน่นอน มา ย้ายแนวดีกว่าเอาแนวไหนดี12แล้วกันเอ้ย15แล้วกันแนวไกลๆเลย มีแบบคนเก็บเวลอยู่ไหมเอาตัวที่เขากำลังใกล้ๆเก็บเวลอยู่ปะนี่ไง ฝากไว้ในกายเธอโอเคเนี่ยแหละกองนี้แหละกองที่มันกำลัง active มีคนเก็บเวลอยู่ ไม่ต้องเอ้ากำเออวะไม่ได้วะ ลืมไปว่าเขาตีตายมันก็ตายนี่ว่ะ กองนี้ก็ได้ข้างๆ ต้องไม่ทำให้เลือดเหลือหมดหรือเปล่าถ้าเลือดหมดเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยากได้มากเอาแค่นี้พอเลือดเกือบหมดพอ ออกสีดำที สีดำ สีดำสีดำเลยไปแล้วสีดำเลยไปแล้ว ก็มันต้องออกรูปไอเนี่ยรูปไอตัวที่จับมันน่ะโอ้จบละแต่ครั้งสุดท้าย ไม่ได้ก็ลาก่อนนะครับ 5,000 บาทเจ เรียบร้อย easy มาแนว1 Giearth ตัวที่เทพที่สุดอันดับ1อยู่แนวนี้ใช่ไหมมาตัวนี้แหละใกล้ดี ปึ๊บ โยนเลยพับ ได้ทีได้โปรด 5,000 บาท เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยสุดยอด <laughs> โอ้โหได้อันสุดท้ายพอดีหัวใจจะวายโอเคอย่างน้อย 5,000 บาทก็ได้อะไรมาเล่นหน่อยใช่ไหม เฮ้ยได้แล้วเอาว่า นี่ครับเทพเจ้าขุดแร่ easy แต่ว่าคุณสมบัติมันไม่ค่อยดีเลยปะ เดี๋ยวนะ มันเบื่อเอ้ยแต่ว่าจริงๆพวกนี้เจก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าได้นี่อย่างเยอะเลยอะ Final Head บวกเยอะดีครับ แต่ว่าถามว่าได้ใช้ไหมเจคงไม่ได้ใช้เนาะ แล้วมันก็จะได้เป็นพวกนี้ M Attack M Damage Bonus Key Damage Bonus Key Damage Bonus จริงๆก็ได้ก็ไม่ใช้นี่หว่าเจก็ไม่ได้เล่นสายคีรับเลี้ยงกดผิดไปปล่อยนี่ซวยเลย เอาว่ะได้อยู่ครับ 5,000 บาทได้มาตัวหนึ่งขุดแร่เร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นี่เพิ่มประสิทธิภาพในการขุดแร่ 46%เฮ้ยของจริง เอาว่ะแล้วไหนเจขอลองดูคะแนนหน่อย คะแนนก็ถือว่าใช้ได้นะ คืออันนี้มันจะเป็นแบบว่าเกรดสัตว์เลี้ยงอะครับ ถ้าเกิดสมมติเราจับมาแล้วแบบคะแนนมันเต็ม108ใช่สมมติเจได้แบบ107เงี้ยคือตัวนั้นแบบว่าเทพซ่ามากอะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะเพิ่มเน้นเพิ่ม Final Head กับ Critical Damage นะ เจก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า Final Head มันยังพอได้ใช้ไง โต้ตอบ ให้อาหารเลยด้วยความเห่อปุ๊บ ไหนลองให้ไปเต็ม max เลย ไอตัวนี้ให้เยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไงมันใช้เงินเหลืองไง ไม่เป็นไรถ้าเกิดแบบเรามีเงินเหลืองเยอะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยให้เล่นๆเลเวล4ใช่ไหมได้ Final Head บวก3%ก็พอได้อยู่เนาะเหมือนการ์ดฟ้าใบหนึ่ง crit damage bonus บวก6%นะครับ M Attack บวก4%ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เล่นสายเวทไง แต่ขุดแร่เนี่ย 46%ต้องลองแล้วล่ะใช่ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเจวิ่งไปขุดแร่แป๊บหนึ่งไปยังไงวะ ชั้น2นะครับ รอแป๊บ เดี๋ยวเจเคลียร์ stamina ก่อน เปิดขึ้นมาใช่ไหม2ขวด แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะจับเวลายังไงดี ดูด้วยตาเอาแล้วกันนะ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า จัดไป เดี๋ยวแร่เลเวล7เลยแล้วกันครับ มันขุดนานๆจะได้เห็นผลเยอะๆ หวังว่าจะดีนะ 46% ก็คือต้องไอ้นี่เลยป่ะ ก็ต้องครึ่งต่อครึ่งเลยป่ะ ต้องเห็นผลแล้วแหละเจว่า เดี๋ยวแร่เวล7ก่อน มา ขุดแร่เทพเจ้าฟึบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วเจต้องแป๊บหนึ่งนะ งงๆอยู่ระบบสัตว์เลี้ยงก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็น ต้องเอามาใส่ตรงนี้ถูกป่ะ ฟึบ แล้วก็ ลอง เดี๋ยวลองขุดก่อน ตอนนี้คือขุดด้วยไอตัวเสียมเทพแล้วนะ แต่ว่าเป็น speed ธรรมดาจะประมาณนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเจลองนับวิดี แต่ว่าเจอาจจะนับได้ไม่เป๊ะป่ะ วงละเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7-8 วิป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณเนี้ย7วิ ไหนแล้วลองหยุดขุดสิ Giearth ออกมา 1 2 3 เฮ้ย เดี๋ยว มันออกมาแล้วมันขุดเท่าเดิมไว้นี่มันขุดเท่าเดิมนี่หว่า เกมมันบั๊กปะเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือมันต้องออกเข้าใหม่ก่อน เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 1 2 3 4 5 เฮ้ยทำไมมันนานกว่าเดิมด้วย มันขุดอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวนะ 1 หรือมันเร็วขึ้นวะ ดูไม่เห็นออกเลยโดนเกมมันหลอกแดกแล้วปะเนี่ย 1 2 3 4 5 6เฮ้ยเท่าเดิมเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ stamina มันลดมากขึ้นปะก็ไม่นี่ลดเท่าเดิม หรือมันเดี๋ยวนะเจต้องไปเปิดการใช้งานตรงไหนปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เอางานหยาบแล้วเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพมันใช้คำว่าเพิ่มประสิทธิภาพนี่คืออะไรเนี่ยหรือว่าขุดได้แร่ดีขึ้น งงจัดเลย เอา เพิ่มประสิทธิภาพในการแต่มันไม่เร็วขึ้นอ่ะเพราะว่าตะกี้เจนับเวลาดูแล้วอ่ะ หรือมันขุดแร่ได้ดีขึ้นนะแป๊บนึงนะ แต่ในนี้มันเขียนว่าความเร็วอ่ะแต่เร็วเนี่ยไม่เร็วขึ้นแน่ๆ ขุดแร่ดีขึ้นเหรอได้แร่หายากขึ้นเหรอ โหนี่ยากแล้วถ้าเกิดแร่หายากขึ้นนี่ต้องไปลอง test ดูต้องไปลองแบบว่าจับหลายๆ stamina เลยอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้เลยอ่ะ แย่ละ <laughs> โอเคก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเจไปลองหาคำตอบมาให้ครับไม่รู้ว่าสรุปมันยังไงนะก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.